สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูก้อยและคุณครูปายในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ชื่อเพลงสิ่งมีชีวิต เด็กๆทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายกันพร้อมๆกับครูปายได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผลก็มี เจริญเติบโต หายใจได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ยสิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผลก็มี เจริญเติบโต หายใจได้ดี สามประเภทนี้ คนสัตว์พืชเอ่ย
ค่ะเด็กๆได้ดูคลิปการเต้นของคุณครูปายไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สามารถส่งได้ 2 ช่องทาง ทางไลน์ห้องเรียน และทาง Facebook ห้องเรียนนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งกันมาเยอะนะคะ คุณครูปายรอให้คะแนนอยู่นะคะ